นี่คือ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณหลังแขนระเบิดกันไปข้างเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมสำหรับใครก็ตามครับ ที่ต้องการที่จะระเบิดหลังแขนครับทำให้ตัวของกล้ามเนื้อ tricep ของเรามันใหญ่ครับและมีขนาดที่เพิ่มมากขึ้นครับผม การฝึกในชุดนี้ครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อ tricep คุณได้จริง และที่สำคัญเลยคือมันคือมิติใหม่แห่งการฝึกหลังแขนสำหรับทุกคนแน่นอนครับผมเพราะผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยฝึกเทคนิคในลักษณะนี้มาก่อนครับผมซึ่งสามเทคนิคนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในเทคนิคที่หนึ่งครับผมมันคือการฝึกแบบ superset นั่นเองครับคือเราจะฝึกท่าแรกด้วยท่า Diamond Push Up นะครับผมในรูปแบบของ Incline นะครับคือเราจะใช้ bench หรือว่าใช้ม้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราใช้วิดพื้นใช่ไหมครับซึ่งท่าแรกของเราครับผมนะครับมันจะเป็นการวิดพื้นแบบนี้คือเราจะทำมือนะครับผมเป็นรูปเพชรลักษณะนี้ครับเวลาที่เราวิดพื้นลงไปใช่ไหมครับให้เราหนีบศอกนะครับ ลงหายใจเข้าครับและดันออกไปหายใจออก การวิดพื้นแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวของหลังแขนทำงานมากกว่ากล้ามเนื้ออกครับและถ้าเกิดว่าเราปรับนะผมในส่วนของม้านะครับคือเราจะวิดพื้นบนม้าจริงๆอ่ะเราสามารถวิดพื้นบนตัวของพื้นราบได้นะครับแต่ว่าเราไม่ทำเนาะนะครับเพราะเราจะใช้จำนวนครั้งเข้ามาเล่นด้วยครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถที่จะทำในจำนวนที่เยอะขึ้นได้ครับผมจำนวนครั้งที่เราใช้คือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับลงหายใจเข้านะครับดันหายใจออก นะครับลงหายใจเข้าครับและดันสุดหายใจออก นะจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตึมนะครับสมมติผมดันได้ยี่สิบครั้งนะครับผมจะ superset ต่อทันทีคือจะเปลี่ยนท่าทันทีครับด้วยท่า tricep dip นะครับอ่าด้วยการเอาสันมือวางที่ขอบของตัวของ bench ไว้นะครับผมจะเหยียดขาออกหลังผมจะชิดกับเบาะเลยนะครับเสร็จแล้วผมจะหนีบศอกและผ่อนตัวลงมาจนแขนขนานพื้นและดันตัวขึ้น นะครับ แรงต้านสำหรับท่านี้จะน้อยกว่าในส่วนของท่า Diamond Push Up ครับผมแต่แน่นอนครับมันคือการบังคับให้กล้ามเนื้อทำงานมากกว่าที่มันเคยทำนั่นเองครับผมทำให้กล้ามเนื้อของคุณครับผมได้รับการกระตุ้นอย่างหนักหน่วงและถึงขีดสุดของความสามารถของมันเลยว่ากันอย่างนี้ครับผมซึ่งของจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยหนึ่งเซตนะครับมา เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยแม่งทรมานแน่นอนเลย <laughs> บอกเลย <laughs> มาพร้อม ครับไปหนึ่งสองสามอึ๊บ เวลาวิดพื้นนะครับผมให้วิดพื้นด้วยฟอร์มที่ control นะครับสาม สี่ ห้านะครับลงให้เต็มขึ้นให้สุด หก เจ็ด แปด เก้าเกร็งแกนกลางไว้ด้วยนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวู้ สิบหกเริ่มแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเมื่อครบยี่สิบหรือว่าสิบห้าครั้งครับผมให้คุณพลิกตัวมา ต่อทันทีเลยนะครับอย่ารอช้าเออระเหยนะครับลงปึ๊บดัน นะครับไม่ลงครึ่งเดียวนะลงเต็มนะขึ้นสองหลังชิดบอร์ดตลอดเวลาครับ สามมาแล้วสี่แสบแล้ว ห้าโอ้ย หก เจ็ด แปด เก้าทำช้านะครับ control นะครับ สิบ สิบเอ็ดอีกทีนึง อือหือ โอ้ย ประเด็นสำคัญอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้ท่าแรกอ่ะนะครับคุณทำเกือบเกือบจะหมดแรงหรือทำให้มันล้าไปก่อนนะครับพอมาในท่าที่สองครับผมนะครับถึงแม้จะเป็นท่าที่ง่ายกว่าก็จริงแต่มันจะแสบกว่ามันจะทรมานกว่ากล้ามเนื้อทำงานมากกว่าและที่สำคัญไปกว่านั้นเลยครับคือคุณจะต้องฝึกจนหมดแรงในท่าที่สองนั่นเองครับผมเหมือนที่ผมทำสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับจำนวนครั้งที่ใช้ครับผมสำหรับท่าแรกคือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งครับและต่อในท่าที่สองครับผมนะครับจำนวนครั้งผมไม่รู้แล้วนะครับทำไปจนกระทั่งคุณไม่เหลือคุณหมดแรงจริงๆนะครับเสร็จแล้วพักระหว่างเซตอยู่ที่สองนาทีถึงสามนาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวนอย่างน้อยคือสามเซตนะครับแล้วคุณก็จะเจอว่าหลังแขนของคุณเนี่ยแค่ฝึกชุดนี้ชุดเดียวนะแทบจะระเบิดเลยบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเทคนิคที่สองคืออะไรครับผมไปไปดูกันเดี๋ยวครับมาในเทคนิคที่สองครับผมรับรองว่าเจออันนี้เข้าไปเนี่ยนะครับผมแขนแทบฉีกนะครับบอกเลยนะครับผมนั่นคือการฝึกนะครับแบบ superset เหมือนเดิมครับโดยที่เราจะฝึกในท่าแรกครับผมคือท่า rope นะครับ push forward คือยิงไปข้างหน้านะครับผมบางคนเรียกว่าท่า rope tricep overhead extension คืออันนี้ก็คือเหมือนกันเนาะนะครับคือเราก็จะ ล็อกตัวของ tricep ของเราไว้นะครับผมให้ขนานพื้นนะครับเสร็จแล้วเราจะยิงตัวของเคเบิลไปด้านหน้านะครับฟึบนะครับผ่อนหายใจเข้านะครับผมดันออกไปบึ้มหายใจออกนะครับจุดหมุนมีแค่จุดเดียวเท่านั้นคือข้อศอกของเรานะครับ อ่าจะเป็นทรงนี้นะพอครบแล้วใช่ไหมครับวาง เราจะผ่อนน้ำหนักลงมาประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่นนะครับและเราก็จะต่อด้วยท่า rope tricep push down ต่อทันทีนะครับผมจนกระทั่งเราหมดแรงนั่นเองครับ โดยที่ในเหล็กแรกนะครับผมในท่าแรกเราจะยกกันอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับและในเหล็กที่สองผมไม่สนใจแล้วว่าคุณจะยกได้กี่ครั้งนะครับหกทีสิบทีสิบเอ็ดทีสิบสี่ทีไม่รู้แต่คุณต้องยกจนไม่เหลือซากในท่าที่สองโอเคไหมครับซึ่งของจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูหนึ่งเซตเลยแล้วกันนะครับผมเอาตัวเข้าแรกเลยเป็นไงล่ะ ทำคอนเทนต์แต่ละครั้งเนี่ยใครบอกเป็น influ ด้านการออกกำลังกายง่ายง่ายที่ไหนอ่ะ <laughs> มา พร้อม เอ้ย นะครับ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะเอิง เน้นหนักไว้ก่อน ฟอร์มต้องสวยงามนะครับ หกคุมฟอร์มไว้เจ็ด แปด เก้า สิบผมได้สิบสองว่ะสิบเอ็ดหมดแรงที่สิบสองครับ เอ้ยสิบสอง เสร็จแล้วผมจะผ่อนลงสองแผ่น ครับ และไปต่อเลย อืม โอ้ อ่า นี่ อ่า โอ้โอ้ยหก เจ็ด แปด เชี่ยเก้า โอ้ยสิบที วู้ สองท่านี้ครับผมนับเป็นหนึ่งเซตครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีแต่ถ้าว่าใครแขนจะแตกหรือไม่ไหวนะครับพักได้ถึงสามนาทีนะครับแล้วก็กลับมาทำใหม่อย่างน้อยเลยนะครับคือสามเซตครับแล้วคุณก็จะเจอเลยว่าหลังแขนของคุณเนี่ยครับมันทำงานได้หนักหน่วงสุดขีดสุดพลังของคุณจริงๆครับผมนี่เป็นแค่เทคนิคที่สองนะเดี๋ยวไปดูว่าเทคนิคที่สามคืออะไรครับผมไปไปดูกันครับมาในเทคนิคที่สามครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยฝึกมาแล้วครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับผมมีเรื่องที่จะเสริมให้สำหรับเทคนิคนี้ครับผมซึ่งมีชื่อว่า drop set นั่นเองครับฟังแล้วก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะนะครับแต่ผมอยากจะเสริมตรงนี้ว่าเทคนิค drop set ครับจะ work กับคุณมากๆจะดีต่อคุณมากๆครับก็ต่อเมื่อคุณใช้มันในตอนท้ายสุดของการฝึกของคุณแล้วสมมติว่าคุณฝึก tricep มาเนี่ยนะครับ สามสี่ ท่าแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณมาจบด้วยการฝึก drop set นะครับผมในชุดสุดท้ายของคุณครับ คุณก็จะเจอเลยว่าหลังแขนของคุณนะครับผมมันได้ระเบิดสะใจสมใจของคุณแน่นอนครับซึ่งเทคนิคที่ผมจะนำเสนอครับผมนะเป็น drop set แบบคลาสสิกนะครับโดยที่เราจะยกน้ำหนักที่แบบหนักที่สุดเท่าที่เราจะยกไหวนะครับผมจำนวนจะอยู่ที่ประมาณอ่ะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ครั้งครับเสร็จแล้วผมจะผ่อนน้ำหนักลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและผมจะไปต่อผมจะยกต่อจุดนี้ผมไม่นับจำนวนแล้วนะ ผมจะยกจนสิ้นจนผมหมดแรงในเหล็กที่สองและผมจะผ่อนลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและผมก็จะซัดต่อจนกระทั่งผมหมดแรงนะครับผมนี่คือ drop ที่สามยังไม่จบผมจะผ่อนลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปต่อใน drop ที่สี่นะครับผมจนสิ้นครับจนกระทั่งคือเหล็กเบาๆเนี่ยผมก็ยกไม่ไหวแล้วครับซึ่งของจริงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันดีกว่ารับรองว่าเดือดแน่นอนครับผม range การยกครับผมในเซตแรกในเหล็กแรกนะคือ สิบถึงสิบห้า ครั้งโอเคไหมครับและในเหล็กที่ สอง สาม สี่นะครับผมผมบอกเลยว่าไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจนะคือเราจะยกจนหมดแรงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากอยู่อย่างนั้นครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนสำหรับใครที่ชอบความทรมานมา โอ้ยผมหมดที่สิบสอง ผ่อนลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าจากห้าสิบสองลงมาเหลือสี่สิบกิโลนะ ไปต่อครับ ได้ทิ้ง อุ้ย ไปต่อ โอ้ยอย่าพักนานนะครับไปต่อเลยนะครับ โอ้ อ่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้ เอ้ย เฮ้ย เออ เอาไว้ได้แค่สิบ ผ่อนลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปิดจ็อบกันครับใน drop ที่สี่ครับผม เหล็กโคตรเบาเลยอันนี้แต่มันไม่เบาแล้วโอ้ เออ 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 เออเฮ้ย เออ เออ โอ้ย โอ้ยแขน ไอ้ ทั้งสี่เหล็กนี้ครับผมนับเป็นหนึ่งเซตครับพักระหว่างเซตครับผม สองถึงสาม นาทีครับแล้วก็กลับมาทำแบบเดิมเนี่ยที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมให้ได้อย่างน้อย สองถึงสี่ เซตครับแล้วคุณก็จะเจอมิติใหม่แห่งการฝึกหลังแขนคุณซึ่งผมบอกเลยว่าหลังแขนคุณมันจะปูดบวมนูนแบบโอ้โหอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแน่ๆครับผมซึ่งมันคือการฝึกแบบ ultra high rep นั่นเองครับอันนี้ก็ลองไปทำดูครับผมนะครับจากเดิมที่เคยฝึกหนักๆใช่ไหมลองฝึกแบบ ultra high rep ดูนะครับผมใส่เทคนิคใหม่ๆเข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อของเราบ้างครับผมนะครับจะได้เป็นการกระตุ้นในรูปแบบใหม่ทำให้กล้ามเนื้อของเรามันเติบโตได้มากขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแขนปูดหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ